วันนี้พี่ิกจะทำปลาเมนทอดราดพริกแกตอนนี้พี่ๆกกำลังทอดปลาอยู่นี่พี่ๆกก็ทำน้ำราดแล้วพี่ๆกก็มีพริกแห้งหน่อยหนึ่งพริกขี้นกสวนน้ำมะขามเปียกน้ำตาลทรายน้ำปลาผสมน้ำหน่อยหนึ่งรอ <ๆ S 2> น้ำราดพี่ๆกก็จะจัดจ้านหน่อยครับใส่แซบใส่แซบ รอทอดปลาแล้วก็เอาเป็ดลาดเนาะชินก่อน รอบน้ำเยอะๆจะได้ไว้ขยำข้าวเดีืยอแล้วก็เอาปลาใส่ปลาแช่ไปเลยจมีได้เข้าเนื้อเสร็จแล้วจ้า ใส่จานเอ้ยไม่ใช่ใส่ถาด <c oughs> เสร็จแล้วจ้าปานินลาดพริกฉบับทิติก